ครับต่อไปนะครับ ในเมื่อเราตัด หวาย กลมแล้วนะครับของเมสเซ่นะครับ ทีนี้เราจะมาใส่ปอกนะครับ เพื่อทำตูดตะกร้านะครับ ใส่แบบนี้นะฮะ เราก็มาใส่จิ๊กนะครับ เน้นนะครับ รอยต่อนะครับ ต้องให้อยู่ตรงกลางนะครับ ตรงกลางตรงนี้นะครับ ต้องอยู่ฝั่งนี้นะครับ ตรงกลางนะครับ และต่อไปนะครับ เราก็จะ mark จุดให้ได้4จุดนะครับ เราใช้ปากกาเมจิครับ mark ไว้นะครับ ให้ได้4จุดนะครับ เพื่อเป็นตำแหน่งที่จะทำหูของตะกร้านะครับ คือตะกร้าใบนี้นะครับ เราสามารถทำได้หลายวิธีนะครับ1นะครับ เราจะใช้แผ่นอย่างนี้ก็ได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้ก็ได้อีกแบบหนึ่งนะครับ อันที่2นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ใช้แผ่นนะครับ ลองใช้คานกลางก่อนครับ ใส่คานกลางแล้วก็ใช้ปืนยิงครับ โดยใช้หวายผ่าซีกนะครับ จะเป็นหวายจริงหรือหวายเทียมของเมสเซ่ก็ได้ครับ ยิงลักษณะนี้นะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวช่างทำให้ดูนะครับ นี่คือก้นตะกร้านะครับ หวายพลาสติกของเมสเซ่ นะครับ อันที่2ครับก็ยิงต่อมาครับ ที่เรา mark ไว้นะครับ นี่นะครับ ถ้าจะให้รวดเร็วนะครับ เราใช้แผ่นก็ได้ แผ่นพลาสติกของเมสเซ่นะครับ นี่ฮะยิงแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่คือวิธีการยิงก้นตะกร้านะครับ ในเมื่อเรายิงคานกลางเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็จะใช้หวายผ่าซีก มายิงนะครับ ยิงแบบนี้นะครับ เราก็ตัดไปด้วยยิงไปด้วยนะครับ ความเสียหายไม่มีนะครับแบบนี้นะฮะ แล้วก็ทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ เราใช้กรรไกรตัด นะครับ ยิงไล่กันมาเรื่อยเลยนะฮะ นี่นะครับ ยิงชิดกันเลยครับชิดกันเลยครับชิดกันเลยชิดกันเลย นี่นะครับแบบนี้นะครับ ยิงให้เต็มเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ